UPDATE Ultimate Battlegrounds free MOB Psyco พร้อมกับตัวละครใหม่ที่เข้ามา ราชาคำสาป SUKUNA ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป พวกพี่ร้ายด้วย อ่าก่อนอื่นนะครับผมเราก็มาประกาศรางวัลของคลิปนี้ก่อนนะอ่าสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล game pass แปลงร่างก็คือน้องคนนี้เลยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับอ่ามาถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มรีวิวกันเลย แล้วก็คลิปนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมถ้าคลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์พี่ก็จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลด้วยนะครับผม อ่าอย่าลืมคอมเมนต์ ไอ ดี กันไว้ด้วยนะครับมาถึงอัปเดตแรกนะครับผมนั่นก็คือฟรี MOB Psycho นั่นเองนะ MOB Psycho ตอนนี้ให้เล่นฟรีแล้วนะครับผมอ่า
What the Sigma?
ถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปจัดกันได้เลยแต่ว่า combo ยากสักนิดนึงนะต้องใช้ความสามารถในการเล่นนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ครับผมและก็อัปเดตเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะผมนั่นก็คือระบบ rank นะอ่านี่ระบบ rank จะมีระบบแบบ ดูโอนะครับผมแล้วก็ระบบ หนึ่ง วี หนึ่ง ด้วยนะอ่าก็ไปตามกันได้ครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่น rank นะก็ประมาณนี้ครับผมเฮ้ยสามารถชวนเพื่อนได้ด้วยนะนี่นี่นี่เห็นไหมมีปุ่มบวกให้ นี่อันนี้คือเพื่อนที่อยู่ในเป็นเป็น list รายชื่อเพื่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้นี่ไงบรรยากาศนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศ hub นะก็คือคนที่จะเข้ามาใน rank นะครับผมเราสามารถมาเลือกโหมดได้นะว่าจะเลือก หนึ่ง หนึ่ง หรือ สอง สอง ก็จะมี leaderboard นะครับผมโอ้เรื่องจัด ไงก็ประมาณนี้นะผมมีสองโซนนะหนึ่ง สอง อ่า โอ้ใช้ได้ว่ะสวยนะเนี่ยเข้ากับธีมแบบญี่ปุ่นเลยว่ะเฮ้ยโคมไฟญี่ปุ่นนะครับผมโอ้พี่รู้สึกว่าเท่ดีว่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับเอ่อโหมด rank นะครับผมอ่า และเขาเพิ่ม game pass เข้ามาใหม่ด้วยนะผมมามาดูกันว่ามี game pass อะไรบ้างนะผมเขาบอกว่าเพิ่ม game pass เข้ามาใหม่นะผมนั่นก็คือ game pass Kill Sound นะเวลาฆ่าก็จะมีเสียงแล้วก็ Awakening Outfit นะครับผมเวลาเรากด ulti เราก็จะแปลงร่างได้นะอ่าแล้วก็ game pass emote คูณสองนะครับไหนนี่นี่นี่ game pass อันนี้เห็นไหมพี่ว่า map นี้มันตึงอยู่นะ ดูดิต้นไม้ยังขยับได้เลย <laughs> นี่นี่นี่เห็นไหม game pass emote คูณสอง ก็คือจะเพิ่มสล็อตในการ ใส่ emote นั่นเองนะแล้วก็เขาบอกว่าอัปเดตอีกมากมายกำลังจะตามมานะผมเขาบอกอย่างนั้นนะอนาคตข้างหน้าอาจจะมีอัปเดตขึ้นมาเยอะกว่านี้เขาบอก coming soon นะครับผมติดตามรอกันได้อ่ะ มาถึงรีวิวตัวใหม่แล้วครับผมนั่นก็คือตัว SUKUNA นั่นเองนะ อ่า Sorcerer King ไหนขอดูหน่อยดิ โอ้โหควักหัวใจ เชี่ย ควักหัวใจทิ้งว่ะเข้ามาปุ๊บนะครับผมก็มีด้วยกันสี่ skill เลยนะอ๋อมาถึงก็ใส่เต็มเลยว่ะเอาเรื่องสมแล้วที่พัฒนานานนะครับผมอัปเดตกว่าจะมานะมาเรามาดู skill หนึ่งกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันเป็นยังไงนะดูพร้อมกันอ่าเรามาดู skill หนึ่งครับผม skill หนึ่ง ป้าเขาให้ตวัดหนึ่งครั้งนะครับผม damage สอง What What อะไรนี่ เอาทำไม damage สองวะ บ้าหรือเปล่า ไอ้ชาย เรามาดู skill หนึ่งใหม่ครับผม หนึ่งสองสามสี่ นี่เป็นไง ต้องกดให้โดนสี่ครั้งนะ อ่า ถ้าครั้งที่สี่มันจะฟันรัวๆแล้วก็ทุบไปนะครับผม แล้วก็ท่าหนึ่งนะครับผมมี finisher ด้วยนะดู ตวัด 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 เฉือนเฉือนเฉือน บึ้ม finisher ก็คือระเบิดนะครับผม ตัวระเบิดไปเลยนะ ไหนลอง skill สองดิ skill สอง โอ้ skill สองนี่แรงนะนี่ เออ skill สองเราสามารถกระโดดขึ้นไปแล้วกด skill สองได้นะครับ แล้วก็ท่าสองนะครับผมมี finisher ด้วยครับผม กระโดดแล้วท่าสองเหยียบ นี่เป็นไง ถ้าโดดเหยียบโดนนะครับผมมันจะเฉือนศัตรูลอยขึ้นฟ้าแล้วก็แตกนะครับผม อ่าดูท่าสามครับผม skill สามนะ วัดเคาน์เตอร์หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ลอง skill สี่ดิ อุ้ย skill สี่งัดครับผมโอ้ย damage โคตรแรง แล้วก็ท่าสี่ก็มี finisher เหมือนกันนะครับผมนี่มาดู วับ โดดกระชากคอแล้วก็ทุบลงพื้นไปไง โคตรตึงครับผมท่านี้เอาเรื่อง โอเคผมพี่ไปลอง skill สามมาแล้ว skill สามเนี่ยจะเป็นการ cancel skill นะครับผม เหมือนว่าเรากำลังจะใช้ skill สี่ใช่ไหม แล้วก็ใช้ skill สามปุ๊บเนี่ย skill สี่เราจะโดน cancel นะจะเราจะไม่ใช้ skill สี่นะครับผม แล้วก็จะไม่ติด cooldown ด้วย เอาลองใหม่ เดี๋ยวลองให้ดูครับผม เห็นไหม กด skill สี่ปุ๊บแอนิเมชันกำลังจะออกนะครับผม พี่กด skill สามปุ๊บมันจะ cancel เลย คล้ายๆว่าหลอกใช้ว่าเราจะใช้ skill สี่เฉยอ่า เป็น skill cancel skill นะครับผม skill สามมันจะมีประโยชน์หรือเปล่าวะเหมือนกับมี mobility นิดนึงนะ ถอยหลังใช้กับอะไรได้บ้าง อ่าจะหลอกจะหลอกเหยียบ เมื่อกี้จะหลอกเหยียบ สมมุติว่าถ้าเราโดน combo อยู่แล้วกด skill สามได้หรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 เดี๋ยวพี่จะลองโดนตีดูนะครับผม ไม่ได้นะครับผม กด skill ตอนที่เราโดนโจมตีอยู่ไม่ได้นะ ใครจะใช้ยังไงก็เลือกใช้ตามสถานการณ์เอานะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว SUKUNA นะครับผม มาแล้วเดี๋ยวมาทดสอบ combo กันนะครับผม เปิดด้วย skill สี่นะ ดาวสแลม งัดขึ้น ดาวสแลมอีกทีหนึ่งแล้วก็โดด ย่ำฟันแล้วก็ dash ต่อหนึ่งสองสามสี่ เนี่ย เชี่ยแรงนะนี่แรงนะนี่โอ้โหแปดสิบแปด damage อ่ะคิดดูเอาโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูนะผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะตัว SUKUNA นะผม นี่ นี่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยอ่ะงัด โอ้ย หาเอ้ย เอาโดน นี่ตัวแตกดิ เอาเรื่อง เชี่ยกำแพงเป็นล้านนะ หืม อืม โอ้ยโดนนะโดนนะ ฟับฟับฟับ ฟับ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 โอ้โห อะไร อะไรเฮ้ย เดี๋ยวบล็อกโดนเฉย อะไร อ่าหลอกเฉยๆนี่งัดโดนด้วย นี่เรียบร้อยเป็นไง skill สามใช้ได้นะ หลบจาก เอ็ม วัน ได้อะคิดดูเอา ไหนใครเป็นเหยื่อขอเหยื่อหน่อยครับ นี่ไง เปิดก่อนได้เปรียบ เอายำไม่โดนว่ะ อุ้ยโดนเราได้ไง ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน ปับปับปับ นี่ไงโดนสอง อุ้ยโดนดีดหน้าให้ โอ้โห อุ้ยโดนเฉย นี่ไง โอ้โหโดนงัดต่อ อืมโดนหรือเปล่า อ้าวเรียบร้อยเอ้ากูโดนเฉย อุ้ยงัดโดนอีกแล้ว นี่กระชากคอทุบลงพื้นแกได้ตายไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห เฮียท่า finisher โคตรเท่เลย ไปโดน พอย่ำกระหม่อมหน่อย นั่นแหละสวย นี่นี่นี่อ่ะ เรียบร้อยแต่อีกหนึ่งตัวฮู้ฮู้ โคตรตึงโคตรอันตราย มาดิ อันนี้โมโหว่ะ อ้าวโมโหเออเออมาดิมาดิทีละตัวทีละตัว ย่ำกระหม่อมเอ้างัดถูกทาง อืม โอ้ยมันแหลกดอว่ะ ฮะอะไร อะไรอุ้ยเหยียบโดนเหยียบโดนนะ เอา ทำไมมันออกไปเร็วจังวะ เอ้ เรียบร้อย อ่าหลบได้ <laughs> skill สามหลบได้อุ้ยแต่มันหลบ skill นี้ไม่ผล ไอ้ งัดโดนดิอุ้ย เชี่ย แดดอ้อมหลังครับผม เรางัดกลับมาโดนเฉย skill สี่มันหันได้นะตอนที่มันยังไม่ระเบิดนะ เอาเรื่อง <laughs> งัดไม่โดน <laughs> อ่า <laughs> อยู่ไหน กูงานโชว์ วิโดนปัดก่อน เอ้าโดน finisher บักตัวขาด ว้ายอย่างโง่เลยอะครับ Can you give early me ไม่มีหรอกน้องเอ้ย พีดเหรอ <laughs> ฟุตปริดฟุตปริดไม่มีไหมพี่ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับในส่วนตัวของอัปเดตของ Ultimate Battlegrounds นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมนะครับผม